ជំរាបសួរបាទខ្ញុំឈ្មោះធรัตน์ชัยประทุม
សួស្តី ខ្ញុំឈ្មោះอัมพรสุคนเขต สวัสดีค่ะ ดิฉันอัมพรสุคนเขตค่ะ
ครับสวัสดีครับผมธรัตน์ชัยประทุมครับ
ค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันในเรื่องของการเรียนรู้ภาษากัมพูชา วันนี้เราจะเรียนรู้กันเรื่องเกี่ยวกับการแนะนำตัวเอง แล้วก็แนะนำบุคคลรอบๆข้างเรานะคะ อาจารย์บีทค่ะ
ครับผม
วันนี้สมมุติว่าถ้าเกิดเราไปเจอเพื่อนชาวกัมพูชา แล้วเราจะแนะนำตัวเองให้เพื่อนชาวกัมพูชารู้จักเนี่ย เราควรจะพูดว่ายังไงคะอาจารย์
อ่าเหมือนถ้าเราไปเจอเพื่อนกัมพูชาแล้วก็สวัสดีเขาก่อนนะครับเช่นว่าសួស្តីខ្ញុំឈ្មោះบีทอ่าสมมติบอกอย่างนี้ครับบอกว่าสวัสดีครับผมชื่อบีทอ่าแบบนี้ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ เราก็จะทักทายเขาก่อนด้วย การกล่าวสวัสดีค่ะก็เป็นសួស្តី ខ្ញុំ แปลว่าฉัน
สวัสดีใช่ครับ ครับผม ฉันครับ
ชมัว
ชมัวแปลว่าชื่อ
ฉันชื่อนะคะ
แล้วก็ใส่ชื่อเราไป
ใส่ชื่อฉันชื่อพรอย่างเงี้ยนะคะขยมชมัวพรแสดงว่าฉันชื่อพร
ครับ ครับ ครับ
นะคะ อันนี้ก็เป็นการแนะนำตัวเอง ถ้าเราอยากรู้จักเพื่อนชาวต่างชาติของเราล่ะคะชาวกัมพูชา
อ่า ครับ
เราอยากรู้ว่าเขาชื่ออะไร เราจะถามเขาว่ายังไงคะอาจารย์บีท
อ่าเราก็บอกว่าเอ่อขอโทษก่อนส้มโต๊ะ
สมโต๊ะ
อ่า
ค่ะ
โลกชมุอเวย
ขออีกทีค่ะอาจารย์
ส้มโต๊ะโลกชมุอเวย
สมโต๊ะโรคชมัวอเวย
ใช่ประมาณนั้นขอโทษครับคุณชื่ออะไรครับ
สมโต๊ะแปลว่า
ขอโทษครับ
โรคชมัว
อ่าคุณชื่ออะไร
อเวย อ๋อโรค
โลกนี่แทนคำผู้ชายครับถ้าเราถามผู้ชาย
ค่ะ
ชมุแปลว่าชื่อ
ค่ะ
อเวยแปลว่าอะไร
โรคชมัวอเวยเราถาม
ใช่คุณชื่ออะไร
เราถามผู้ชายถามชื่อกับผู้ชาย
ใช่
ถ้าเป็นผู้หญิงล่ะคะ
ถ้าเราถามผู้หญิงเราก็บอกว่าเนี้ยชมุอเวย
ก็มีชม
สมโตเหมือนกันครับสมโตเนี้ยชมุอเวย
สมโต๊ะ สมโต๊ะเนี้ยขมัวอเวยก็คือว่าอันนี้เป็นการถามผู้หญิงว่าผู้หญิงว่าคุณเนี้ยชื่ออะไรนะคะ
ครับเนี่ยชมุอเวย ครับผม ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราแนะนำตัวเองแล้วเราก็สามารถถามชื่อเขาได้ด้วยนะคะพอดีวันนั้นสมมติว่าฉันไปเจอชาวกัมพูชา
ใช่ครับ อ่า
ฉันไปครอบครัวใหญ่มากเลยค่ะ
ครับผม
เอ่อมาทั้งครอบครัวเลยวันนั้นนะคะ มีพ่อแม่ด้วยเราจะแนะนำพ่อแม่เราให้กับเพื่อนเรารู้จักเราควรจะพูดว่ายังไงคะ
อื ม ครับเอ่อคำว่าไปเป็นครอบครัวเลยใช่ไหมครับครอบครัวเนี่ยเรียกว่ากรัวซา
ค่ะไปเป็นครอบครัวค่ะ กลัวซาค่ะ
กรัวซานี่ครอบครัวครับอย่างเช่นว่าเราไปกับกับพ่อกับแม่กับพี่น้องทุกคนเนาะอย่างเช่นพ่อก็บอกนี่
ค่ะ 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 ค่ะ
ออปุ๊ก
ค่ะ
ออปุ๊กขยม
ค่ะ
ออปุ๊กก็คือพ่อครับขยมคือฉันหรือจะบอกว่านี่พ่อของฉัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ออปุ๊กโรบอขยม
ค่ะนี่พ่อของฉันค่ะ
อ่า ใช่ครับออปุ๊กแปลว่าพ่อ
ค่ะ
โรบอแปลว่าของ
ค่ะ
ขยมคือฉันอ่า
ค่ะ แล้วเป็นแม่ล่ะคะ
ถ้าเป็นแม่นี่มาไดโรบอขยม
ค่ะ มาดายคือโอปุกเนี่ยคือพ่อ
พ่อใช่ครับ
มาดายเนี่ยคือแม่
มาไดคือแม่ครับผมใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ นอกจากเราไปครอบครัว ครอบครัวคือกัวซา
ใช่ครับ
นะคะ กัวซาของวันนั้นที่ไปก็ค่อนข้างจะโตนิดนึงนะคะ
ครับผม
นอกจากจะไปด้วยตัวเองแล้วก็ยังพาคนข้างๆกายไปด้วยนะคะจะแนะนำสามีให้
อ่าครับ อ๋อ
ให้เพื่อนรู้จักเราจะแนะนำ
ถ้าสามีก็บอกว่านี่ประได
ประเดย
ประไดคือสามีครับผมอ่า
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าเกิดเป็นภรรยาล่ะคะ
ถ้าภรรยาก็นี่ประปวนนี่คือนี่ภรรยาประปวน
ปอปรวน ค่ะปอปรวน
ใช่ครับประปวนใช่ครับ
ค่ะภรรยา นะคะอย่างที่บอกอาจารย์บิ๊ดไปแล้วนะคะว่านี่ขนมาครอบครัวใหญ่มากเลย
ครับ
นะคะถ้าเป็น ไปพ่อแม่และ คนข้างๆและมีบุตรชายบุตรสาวอีกละคะ
ครับ อ่าลูกชายลูกสาวถ้าลูกชายเราก็เรียกว่าโกนเปราะ
กลปลอ
ใช่ครับถ้าเป็นลูก
กลนแปลว่าลูก
โกนแปลว่าลูกครับเปราะแปลว่าผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลูกสาวก็โกนสไตร
กลสไล
ใช่โกนแปลว่าลูกสไตรแปลว่าผู้หญิง
สไล
ใช่ครับโกนสไตรใช่ครับใช่ครับ
ค่ะกลสไลนะคะ โอเคค่ะบอกดังที่บอกอาจารย์บิ๊คือครอบครัวนั้นไปใหญ่มากนะคะ
ครับผม
มีพี่ชายพี่สาวอีกแล้วคะ
โอ้มีพี่ชายพี่สาวด้วยถ้าพี่เราเรียกว่าบอง
ค่ะ
ถ้าผู้ชายก็เปราะบองเปราะคือพี่ชาย
บองปลอพี่ชายค่ะ
ใช่ถ้าพี่สาวก็บองสไตร
บองสไล
ใช่ครับผม
ค่ะ น้องอีกค่ะมีน้องไปอีกสองคนค่ะเป็นน้องสาวน้องชายอีกค่ะ
อ่าถ้ามีน้องอีกครับ น้องนี่เราจะเรียกว่าปะโอน
ปะโอน
ถ้าน้องชายก็ปะโอนเปราะ
ปะโอนปลอ
ใช่ถ้าน้องสาวก็ปะโอนสไตร
ปะโอนสไลค่ะ
ใช่ครับผม
อันนี้ก็คือมวลหมู่ญาติในการแนะนำตัวเองนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถนอกจากทักทายแล้วเรายังพูดคุยแนะนำตัวเองแล้วก็ถามชื่อเพื่อนได้อีกนะคะแล้วก็แนะนำหมู่ญาติเราได้อีกอาจารย์บิ๊ดสรุปคำหมู่ญาติสั้นๆอีกนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ ครับผม อ่าคำหมู่ญาติสั้นๆก็เอาอ่าอย่างเช่นพ่อนะครับอปุ๊ก
เอาปุ๊บค่ะ
อปุ๊กนี่คือพ่อครับมาได้มาได้คือแม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะมีสามี
ค่ะ
สามีเรียกว่าประไดประได
ค่ะ ค่ะ
ภรรยาครับถ้าภรรยาเรียกปลอบปวน
ปะปรวนค่ะ
ครับปลอบปวน
ค่ะ
ถ้าลูกชายกลเปราะ
กลปลอค่ะ
อ่าถ้าลูกสาวกลสไตร
กลสไลนะคะ
อ่าทีนี้ต่อไปพี่ชาย
ค่ะ
พี่ชายบองเปราะ
บองปลอค่ะ
อ่าถ้าพี่สาวบองสไตร
บองสไลค่ะ
ครับมีน้องอีก
มีน้องอีกค่ะมาเยอะค่ะวันนั้น
อ่าน้องชาย น้องชายปะโอนเปราะ
ปะโอนปอค่ะ
อ่าน้องสาวปะโอนสไตร
ปะโอนสไลค่ะ
ครับผม
วันนี้เราก็มาเรียนคำศัพท์นะคะในภาษากัมพูชานะคะในเรื่องของการแนะนำตัวเองแล้วก็หมู่ญาติแล้วก็หมู่เพื่อนของเรานะคะอ้อยังเหลืออีกคำหนึ่งค่ะจะบอกว่านี่คือเพื่อนของฉันอ๋อเอาเพื่อนไปด้วยค่ะลืมลืมไม่ได้เอาไปในครอบครัวค่ะ
ครับ อ๋อเพื่อนครับเมื่อเพื่อนนี่เราจะเรียกว่ามิตรเพี้ย
มิตรเพลี้ยอ่ามิตรเพลี้ย
อ่ามิตรเพี้ย อ่าใช่ครับถ้าเหมือนไทยก็เหมือนมิตรมิตรภาพเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ เราจะบอกว่านี่คือเพื่อนของฉันเราจะพูดว่า
อ่า นี่คือมิตรเพี้ยขยม
นี่อ๋อนี่คือเลย
ครับนี่คือ
นี่คือมิตรเพลี้ย
มิตรเพี้ย
ขยม
ขยมครับ
ขยมคือฉัน
ใช่ครับนี่คือเพื่อนฉันครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นการแนะนำนะคะตัวเองแล้วก็เพื่อนแล้วก็หมู่ญาติของเรานะคะ
ครับ
อาจารย์บิ๊ดอยากจะบอกกับท่านผู้ชมทุกท่านว่าภาษา
ภาษากัมพูชาง่ายนิดเดียวครับ
ค่ะ